สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาวาด ตัวบุ๊กจาก เรื่องโฮมนะครับแอนิเมชันเรื่องโฮม ตัวนี้วาดไม่ยากนะครับ อันดับแรกเราจะวาดเป็น สี่เหลี่ยมนะครับ เอาขอบ ตรงมุมให้โค้งๆหน่อยนะครับ จะได้มาปรับแต่งง่ายๆ วาดเป็น สี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ แบ่งเกือบครึ่งนะครับ ถ้าครึ่งอยู่ตรงนี้เราก็เกินเส้นครึ่งข้างบนมาข้างบนนิดนึง เราก็จะได้ส่วนที่เป็นเสื้อ คือส่วนนี้กับส่วนนี้ที่เป็นหัวนะครับ เราก็จะมาปรับแต่งที่เป็นตรงที่เป็นหัวกัน ใส่โค้งๆออกไปเป็นแก้มนะครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้จะเป็นคิ้ว แล้วก็จะหยักลงมานิดนึงนะครับ นี่ครับ เป็นส่วนคิ้ว แล้วก็หยักลงมาเป็นส่วนของ หน้าผาก แล้วก็ใส่แก้มเข้าไป เสร็จแล้วก็จะเป็นตานะครับ ขีดตรงนี้นิดนึงเป็นเหมือน เปลือกตา เป็นเบ้าตาที่ลึกเข้าไปนะครับ แล้วก็ตา ดำนะครับ ในตาดำจะมีเป็นตาดำเล็กๆ แล้วก็ ข้างนอกจะเป็นสีฟ้านะครับ ตัวบุ๊บนี่จะไม่มี จมูกนะครับ ก็จะเป็นปากเลย ปากกว้างๆ เสร็จแล้วก็จะมีเป็น เหมือน มันเป็นเหมือนเขา แต่ว่ามันไอ้นี่ได้นะครับ เป็นยังไงล่ะ เป็นเหมือนหนวด แต่ว่าขดได้ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆทรงผมของผู้หญิงจีนอมวยอะไรพวกนี้ แล้วก็ เป็นเสื้อนะครับ เสื้อก็จะมีกระดุมใหญ่ๆ แล้วก็มือ เราจะวาดให้เป็น ยกมือแบมือนะครับ แล้วก็ เท้า ขาจะมีสี่ขานะครับ มาดูมือข้างนี้กัน มือของบูฟจะมี 4 นิ้ว จริงๆก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับ เพราะว่าไม่เคยดูเรื่องนี้เลย หารูปตัวอย่างจากใน อินเทอร์เน็ตมาวาดนะครับ ต้องไปหามาดูจะได้รู้นะครับว่าเป็นเรื่องอะไร เป็นยังไง ชื่ออะไรยังไงพวกนี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ ดูการ์ตูนสักเท่าไหร่เลย นะครับ เราก็ร่างดินสอเสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น ลักษณะขดๆด้วยนะครับ เหมือนก้นหอย นี่ครับ เราก็จะได้เป็น ภาพร่างดินสอของ ตัวการ์ตูนตัวนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะ ลงหมึกกัน ลงหมึกอันดับแรกจะลงหมึกที่ ตานะครับ วาดเป็นเบ้าตาก่อน แล้วก็ วาดลูกตา กลมๆเลยก็ได้ครับง่ายๆ เป็นเบ้าตานะครับ แล้วก็ตาขาว ตาดำ ตาดำชิด ขอบตาขาวด้านล่างนะครับ แล้วก็ มีตาดำข้างใน เขาเรียกว่าเป็นรูม่านตานะครับ ปากตรงนี้ก็ไม่ต้องให้มันโค้งมากนะครับ ลักษณะปากของตัวละครก็จะเป็น ยิ้มแบบตรงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหนวดที่อยู่บนหัวนะครับ มันจะขดได้ เราก็จะวาดเป็นลักษณะ ให้รู้สึกว่ามันขดอยู่นะครับ ต่อไปก็จะวาดเป็นเสื้อนะครับ ที่เสื้อจะมีเป็นลวดลาย นี่นะครับ ต่อมาก็ เป็นเสื้อ อีกข้างหนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นขานะครับ มีขาอยู่4ขา แล้วก็แขนนะครับ มือจะคล้ายๆมือกบนะครับ ตรงปลายนิ้วจะเป็น ตุ่มๆนะครับ แล้วก็มืออีกข้างหนึ่ง ปลายนิ้วจะเป็นตุ่มๆนะครับ นะครับ ตัวบุ๊บจากเรื่องโฮมก็เสร็จแค่นี้นะครับ ไม่ยากใช่ไหมเอ่ย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา วาดแมวในเรื่องนี้นะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกัน ใครรู้ก็ มาบอกด้วยนะครับ